สบายดี สบายดีไหมี
ด
เอื้อย
สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีน้องเกม
สบายดี
เจมเอ้ยมาตะลุ
เกม เฉย
พาเบิ่งการ์ตูน
อืม
มื้อที่สอง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อที่สองนะมัน
นี่หนึ่งข้าว
ดีให้ไปลูก
เฮ็ดหยังมัน
ข้าวเหนียว
เมื่อนี้ ข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมู
ข้าวเหนียวเจียวบักเลนทอด
ครับ
ทอดหมูสามชั้น
ตอนนี้ อ่า
<laughs> แล้วกระดูกขางนี่ปนกัน
เอาเห็ดทอดทอดหมูนำ
อืม
กับแจ่ว ตำแจ่วมักเด่นแล้วก็ อ่าข้าวเหนียวใส่กล่อง
เด็กกินจังนะ แจ่วบักเด่น นี่มันจะเลย
จงไว้หน่อยหนึ่งไว้กิน
เพราะว่าเงินยังเหลืออยู่เงินยังบ่ทันเบิด นี่มื้อที่สองเฮ็ดให้มันเบิดเลยมื้อนี้ มื้อนี้ครับฝนฝนตกแน่ สิเพลพอดี
ตกแน่แล้วก็เครื่อง
แต่น่ะสาวบ่ได้มาบ่
เครื่องบ่มีมาจังหน่อย
หน่อยนะซ้ามา
วันนี้เฮ็ดแล้วแต่เช้าว่าสิไปให้เพิ่นแต่เช้า
บ้านนี่บ่ขาย
เตรียมเตรียม ข้าวเหนียว
คนซอยนี่นี่
อาจจะออกแต่เช้าแน่เหมือน <laughs>
เป็นร้อยแก๊สเลย
แก๊สเท่าไหร่สี่แสนสี่สิบเจ็ดเนาะ
แสนสี่สิบเจ็ด
แหมยังถือกว่าอยู่เซ่ละ
แม่นบ่
ยูเซ่เท่าไหร่นะ
แล้วสี่สิบเอออยู่ห่านไหนห่านค้างก็ล่ะ
อ่ะเซ่เบ็ด
เซเว่น
อยู่เซ่เบ้
เอ้า เฮ็ดอีหยังอ่ะนะเอ้าแตกไว้ล่ะ
เอ๊ะเห็นยังเต็มโอ้แม่นเธอแท้หันได้ดู
แพงเลยเด้
ไปสื่อแสนสี่สิบแสนสี่
สามสิบปลาย
เกียมต่อมื้อที่สอง คือเก่าพี่น้อง เอามันเบิดเลยเนาะมื้อนี้ เต็ม เครื่องดื่ม สบายดีนะสาว
อ้าวสวัสดีเกียมต่ออาหารเฮามื้อนี้ที่มื้อที่สองนี่
ครับผมกับพี่อาหารคือเก่า พอดีพอดีเลยพอดีเบิดเงินเลยเนาะมัน ดีเบิดเลยออกไปเลยพอดีเห็นพอดีเขาจะกินข้าวพอดี ออกไปเลยเหมือนนี้เนาะพี่น้อง ฝนกระตกความเศร้าเดียวนี้ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพ่อพี่น้องเนาะติดตามต่อไป
น้ำเบิดอะ
ฝนพวมเศร้าเนาะจะไปแวะบ้านเฮาก่อนก่อน
มาหยังมาเด้อมาเด้อน่ะ
มาหอดบ่อนหนึ่ง บ้านเฮาเองคือเก่า
แล้วคนเนี่ย บอกเขาว่า
จะพ่นพยาบาล
น่าจะใส่อยู่เอาเข้าเลย แปดคนกิ มาแต่สามคนเว้ยบ่มีคนขนเครื่องซอยมัน สองสี่หก
ตอนพวกนี้ เก้า ฮะเก้าเก้า เก้าคนเก้า
หกอันแล้วบ่
เก้ากล่อง
แล้วว่าแปด
เพราะเพราะ พอลงคุณยังลงมา
โอ้ยบ่มีคนจับกล้องซอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพื่อขอเช็ดอันนั้นที่กาแฟ มีกล้องหนึ่งบ่ อ่ะจับไปนำ
ตัวนี้กาแฟ เก่าพ่นนะพอเนาะ โอเคยังอีกเยอะแล้วยังเอ็มร้อย มาสามคนมาเนี่ย เออสุดท้ายแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้าเจ้าก็ยังย่ามต่อไปเนาะ
ยามจนมัน
ย่ามจนมัน เข้าสู่สถานการณ์ปกติเพิ่นน่ะ บ้านไผบ้านมันบ่ออกให้เขาอะฮะนอกจากคนบ้านเดียวคนบ้านอื่นมาบ่ได้
เอาเอาไป
เขาเจ้ามามื้อนี้เก้าคนสิบคน อ่ะยังยังมีหลายอยู่เนาะ ยังโกโก้ยังอันโอวัลตินแน่กาแฟกาแฟแน่ แล้วก็ข้าวกล่องมัน
สามคน
ฮะ
ขายขาย
ขายขาย
อะไร
นี่นี่นี่
ใช่ด่ะ
มันต้องต้องไปจับออกคือ
เขาเสี่ยวกระตาดิ
พวกมันบ่ เออผมคงจะสั่ง
เอาเงินบ่ฉันถูก
เออ
แม่เอ็มร้อยเขาว่ามือให้แกะเอาใส่เป็นแพ็ครถ
มันบ่เย็นเนาะ เสียมากมันบ่เย็น อยู่อันซ่อนรักษาสีเนาะบอลอ่ะ
นี่นะ
เดี๋ยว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 
ที่มายืนน้ำเผือก มามายืนน้ำเผือกยืน ในเครื่องแบบบ่แม่นนอกเครื่องแบบ
<laughs> อ่ะให้พ่อขอบกล่าวขอบใจก็ได้อ่ะ
อ่ะสสารเนาะถือว่า ตั้งหน้าทางอำนาจการปกครองบ้านการหน่วยเฉพาะกิจ อ่าของบ้านเนาะเพื่อสกัดกั้นพยาธิโควิด สิบเก้า นี้ ก็มื้อนี้ก็มีทั้งครอบครัว พอ อ่าตาแม่คันเนาะสามอนกับพร้อมลูกหลานของเพิ่น มาประกอบส่วนอาหาร อ่าอุปถัมภ์อาหารการกินน้ำดื่มกับข้าวกาแฟ
โดย
ถือว่าแนวใดก็ขอบมุกขอบใจเนาะขอบมุกขอบใจหลายนำเจ้าภาพเพิ่นทั้งอเมริกาก็ได้ถือว่าทางบ้านเฮาก็ได้
โดยโดย
เออให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปีใหม่เดือนใหม่ร่ำรวยปราศจากพยาธิโควิด สิบเก้า เนาะบ่ให้มาใกล้เนาะเออให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหมู่ทุกคนมีโชคมีลาภ เนาะ
อ่ะ
อ่าเท่านั้นเนาะ
โดยโดยอ่ะขอบใจ
ใจขอบใจ
อ่ะขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ครับ <laughs> ไป ไปวันอื่นอีกต่อมาเนี่ย เนี่ยอะไรพี่น้อง บอกกี้ไกลมาทาง อ่าบ้านชีทวนพอดีเนาะพอดี มาเบหาเมตูนี่เลยเนาะ ก็เลยเอา อ่าเอาของกินมาให้เรา เบยามแล้วเนี่ย เราอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ สบายดีไหมเท้า
นะ
สบายดี <laughs> ข่อยเอาของกินมาให้ ต้องบอกแห้งแน่เนาะแม่ตู่เราบ่ได้ยิน อันนี้เขาไม่เท่า
โดยเออเออขอบใจหลาย
อ่า ได้ยังกินได้ยังกินข้าว
ๆบ่มีหยัง
หมออันนี้โอบันตินโกโก้นี่
เออ
เคยกินอยู่บ่ เออนี่เด้อ ต้มต้มกินใส่น้ำฮ้อน
เออ
อ่า ข่อยเบะ
ขอบใจหลายๆบ่มีหยัง
แบะมาเยี่ยมยามเออข่อยกายมา อ่าโดยโดยโดย
ลูกหลานก็บ่มี
โดยโดย
มาบางเรื่องนี่มีหยังกินไผสิมีข้อยว่าข้อยบ่ได้หา
<laughs>
หาบ่ได้
ของกินแสบได้ไหมเฒ่าเด้อกินเด้อข่อยเมื่อก็เด้อวันนี้เด้อ
เออเออขอบใจ
โดยโดยโดยอยู่ดีมีแห้งเด้อไหมเฒ่าเด้อ
เออ
อ่า <laughs> กลับกันเนาะพี่น้อง เอาหมอบไปแล้วนะ เมื่อก่อนมาเนี่ยไปบอนใหม่ต่อเนาะ เอามาย้ายเครื่องอ่ะแต่พอดีเวมาทางนี้ก็มาเบหาเราเลยแต่ก็เอาของกินให้เรา จะขาดหนึ่งเนาะแล้วก็เบเอาโอวัลตินให้เราใน
อ่ะ
อยู่นี่มีสองจุดเนาะ
เอาให้เป็นแพ็คคุณบ่
ฮะ
เอาสิพอฮอดหน้าแก้วบ่
นักแก้วก็มีมีอันเดียว
เอาเอาจอกมานั่งนะ
เอ้า นักแก้วก็ นักแก้วสิสิใหญ่เด้
นั่นแหละ
เอาเข้าก็ได้
มีแต่สาม
มาเบิ่งเอาสิเอาเอง
เขาจะเอาจอก
จอกจอก
อ่ะ เอาเป็นเอ็มร้อยแล้วก็กาแฟก็ได้ บ่กาแฟอันนี้เพิ่นเขาจะมีน้ำมันต้มกิน
ประเภททางเขาให้พวก
เอาโกโก้หั่น
บ้านแถวนี้ เห็น ปลอดภัยดีกว่าเขตในเมืองพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน ห่างไกล ครับ
เอาเหรอ
ฮะ
กินงามเว้ย
ขึ้นเทิงๆนี่ก็ได้
เอาของเย็นๆมาให้เด้อ มีแต่ของหวานของข้าว
ของหวานของข้าวของเนาะ
แน่
<laughs>
สามคนอยู่หันจะคนโอ้โห
มังกรเฮาที่เบิด
อ่ะ
เขาบ่ได้แว่
ขอบใจเพื่อนแน่
ได้เพิ่นแน่
<laughs> โดยโดยเอามีซ้ำนั้นละไปก่อน
บ่ต้องเปิดผู้นี้หัน
<laughs>
ผู้นี้แม่ตะนอกบ่ต้องให้เขา
ไปอีกต่อเนาะ มานี่หอดอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็เท่ มาเดี๋ยวสิถือเอง
ได้อยู่
เอาไปบ้างอยู่โต๊ะเด้อ มีน้ำพร้อมเนาะ นี่น้ำแพ็คหนึ่ง วางโต๊ะนี่เนาะ เอาเอา แปดคน
ขายป่าบ่
<laughs> แปดคนเบิร์ดแม่นบ่ น้ำก้อนเบิร์ด น้ำก้อนเฮาเบิร์ด มันสิบ่ครบ ยังอีนอบัดนี้ บ่ครบกันซับน้ำก่อนเบิดก่อนพี่น้อง เหลือแต่เครื่องดื่ม ยังนั่งปีกหนึ่งแช่ให้มันเย็น
ไปซื้อเอาออกข้างหน้าแก้วเขาก็ซื้อเอาจากหา
เอาออกนะเกี่ยว
เออ
ก้อน
ซื้อเอาก็ได้เนาะ
เมื่อกี้ อ่า
พอแล้วอ่ะ มันบ่คู่กัน <laughs> น้ำก่อนเบิดก่อน เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนใหม่เนาะ
มีผักของห่อนของเย็นนะมื้อนี้นะลุงนะ
อยู่นี่บ่มีน้ำก้อนบ่ดิ
ก้อนมีอยู่บ่ ไปเอาจอกมา
เด้น้ำก้อนมีเอาจอกกับ
เอาจอกกี้
เอาอีกจักจอกสามจอกบ่
เออ
สามจอกแล้วกาแฟมาน้ำกี้
เลิกน้ำก้อนน้ำก้อนเข้าบ่ได้มาส่ง
ก่อนมีอยู่
นี่พอดีใครแต่ว่ามี
คือ
กาแฟแซ่บ
ประเภทแซ่บๆเอ็มดอยเย็นๆนี่
เย็นหน่อยเย็นๆมันว่านั่นก็เอาต้องหันก้อนก็ได้เอ็มดอยขาต้นหม้อก้อน
อืม
อืม ต้นหม้อ มึงยังหรอกมาฝากมาตอนตั้งนี้ก็ได้เนาะ
นี่
ฮะ
ขอบมือใจ
ใส่เนี่ย
ฮะ
แต่ว่าอยู่นี่มีน้ำก้อนนะ มันจึงอันนั้น
เอออย่าเป็น
ตามบ่ปุ๊บ่
มันมันจึงบ่ บ่ปลูกแหง
ตัวนี้บ่ได้เด้ บ่ได้กินไปไต่กบ
ไปได้บ่ได้ได้
เออไปกลับมาเนี่ย
ที่นอนมาได้ก็มีแต่บ่ปุ๊บไปเลย
อายุโมเมนต์ย่ำบุญเนาะลุงพันเนาะ
ลุกลุก ลุกลุก
เออใครอยู่
ลุกลุก นี่บอก
ฮะ
ลุกลุกไปไต่กบไต่
ก็ผู้อยู่เฮือน
สามเทื่อใส่ไว้
ขอบมุกขอบใจด้วยพ่อเด้อ
เออผู้อยู่เฮือนเพิ่นโอ้
อ่า
ลุกลุกลุกไปเลยนะขอบมกขอบใจเนาะที่ให้ความร่วมไม้ความมือเนาะทางนี้ก็ได้บ่มีหยังมีแต่ว่า
ครับ
ขอบ ขอบขอบใจน้ำพี่น้ำน้องนั่นแหละเนาะที่ให้ความมือใหม่ความมือจากหน่วยเฉพาะกิจเนาะมีของเล็กๆน้อยๆมาตอนมาฝากเป็นเครื่องอาหารดื่ม ว่างเนาะ อาหารเบาก็แม่นเป็นน้ำดื่มกาแฟ และ เอ็มร้อย
ข้าว
เขาเออ
เขาเขา
เนี่ย
เอาเอา
ใจ
ขอบใจขอบใจ อยู่ดีมีแห้ง
ขอบใจ ขอบใจขอบใจโตกันมัน
ข้าวมาบ่ของ
กลับก่อนบ้านนี้
ไปเลย
ฮะ
เพิ่นละแล่นไว้เฮาละลงบ่ได้เว้ย
ไปแล้วไล่จะปล่อยออกมา โอ้ยจะตกกองที่นี่เนาะหัวหน้าก็ได้
เอาคนอยากเมื่อต่างประเทศได้ก่อนก่อนก่อนเมื่อต่างประเทศ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ไม่แน่นะ พันเน้นแต่จากกระเทียกดกริ่งส่งไงเนี่ย ซับสควายกันยังหวานอยู่ เป็นลมเย็น
ไม่เป็นไร
ได้ให้ให้พอมายืนยืนหับกันเลย แล้วก็
ก่อนก่อนมาก
ให้พอกล่าวขอบใจคนนี้
บ่เขากล้องนะบ่ญาติหลายบ่ได้เขา
มามาเขาว่าทุกคนนั่นแล้ว
สุดท้ายดอกไปแค่นี้มันบ่เสือ
ก้อยก้อยก้อยข้าวหน่อยนะ
ไปใส่ ตามเขาหรอบ่หรอ
แล้วหัวหน้าเพิ่นก็มาจาก
ทั้งหน่วยงาน อบตบ้านเฮา
อยากเข้ามาไกลๆกันอย่ามาได้
ขอ มีความยินดีเนาะต้อนรับที่ของที่ว่าวัตถุ เพิ่นมาช่วยเหลือจากก็จะตั้งขันเมืองเฮานี่แหละ มีการช่วยเหลือจำนวนมีน้ำดื่ม กาแฟ จำนวนจอกนี่แหละ แต่รวบรวมไปทั้งหมดแต่ซึ่งจอกเป็นร้อยเนาะเขาก็บ่เข้าใจหลายๆเพราะปัญหาดังกล่าวนี่ทั้งหน่วยงานเฮาก็ ยินดีปฏิบัติเวียกงานต่อไป ทางจังหวัดตามข้อตกลงขันเมืองเขาผม
เด้อ อ่าพอได้พอแล้ว
เออ
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
เออรับกลับมา ไป เมื่อเฮา เนี่ยนะ เมื่อเนาะ
เนี่ย
เมื่อเรามัน
ลืมกระตาไว้อยู่นั่นอีก ไปหลายบ้านเติมเนาะเพราะว่าแต่ว่าบางบ้านจะเขา เขาไม่กินข้าวกินน้ำกับบ่ได้ยามก็เลยออกมาเขาไม่แบบ มาเกี่ยวสีทวนเลยสิ
จะคน
สาม เอาเอ็มร้อยสี่แก้วโลด เอาเอ็มร้อยสี่ เขากินข้าวแล้ว เขาบอกว่าได้ถ่ายเพราะว่าไปเรียนจุดน้อยๆน้อยๆ เพราะว่ามันนี่เห็ดเขาเหลือหลาย เขาหลายกองเนาะ
เอามาสรุปกันเลยเนาะพี่น้อง เรียบร้อยสำหรับภารกิจเฮาก็จบไปเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดมาสองมื้อ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นการสนับสนุนทางเอื้อยอยู่สหรัฐอเมริกา ก็แม่นเอื้อย เอื้อย เอื้อยจูดี้แล้วก็ ข้าพเจ้าก็บ่จื่อชื่อเขาเจ้าเนาะ ก็หลักๆก็แม่นเอื้อยจูดี้แล้วก็ทีมงานของเพิ่นแหน่เนาะ เดี๋ยวบ่าวกี้ให้เบิ่งรูปอีกก่อนสุดท้ายเนาะ ผู้เก่าผู้เดิมหั้นแหละเนาะพี่น้อง อ่า นี่เนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนบ่าวกี้ตลอดมา ขอมขอบใจอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็จะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยพี่น้องสองมื้อมานี่เนาะ ก็แต่ก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็ได้เป็น อีก แห่งหนึ่งของเอื้อยอยู่ทางสหรัฐ ที่ให้การสนับสนุนตลอดมาก็ขอขอบคุณขอบใจแล้วก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี